สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเติมเกม วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำ Richman Shop ร้านรับเติมเกมออนไลน์ พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สะดวกรวดเร็วปลอดภัย การันตีด้วยยอดผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน และในช่วงนี้นะครับ ทางร้านก็มีบริการใหม่ สามารถเติมเกมแบบผ่อนชำระได้นานสูงสุดถึง สิบ เดือน เมื่อมียอดเติมเงินตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไปนะครับ นอกจากนี้นะครับ ทางร้านเนี่ยก็ยังรับบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ แอท richman shop หรือจะเติมผ่านทางเว็บไซต์ richman shop dot com ก็เติมได้ตามสะดวกเลยนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Mu Origin สาม Server Global กันอีกแล้วนะครับ และในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงภาพรวมเกี่ยวกับการอัปเดตต่างๆ ของทาง Server Global ที่เพิ่งจะทำการอัปเดตเมื่อไม่นานมานี้นะครับ เพื่อที่จะทำให้ผู้เล่นที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เอเชียเนี่ยสามารถวางแผนการเล่นล่วงหน้าได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะเพราะว่าถ้าเรารู้ว่าใน patch ต่อๆไปเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ก็จะทำให้เราสามารถเตรียมการล่วงหน้าได้นั่นเองนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการรวบรวมข้อมูลเอาไว้ให้รับชมกันแบบคร่าวๆกันแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับใน patch ปัจจุบันนี้เนี่ยของทางเซิร์ฟเวอร์ global ก็แทบจะไม่แตกต่างกับของทางเซิร์ฟเวอร์เอเชียเลยนะ เพราะว่าทั้งสองเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับก็มีระยะเวลาในการเปิดให้บริการเนี่ยที่ค่อนข้างไล่เลี่ยกันเนาะน่าจะห่างกันไม่เกิน สอง เดือนนะ จึงทำให้ระบบต่างๆของตัวเกมเนี่ยก็แทบจะคล้ายกันหมดเลยนะครับผม แต่ว่าในเมื่อเซิร์ฟเวอร์ global เนี่ยเปิดให้บริการก่อน ก็ต้องมีอะไรที่นำหน้าเซิร์ฟเวอร์เอเชียอยู่บ้างไม่มากก็น้อยแน่นอนนะครับ ว่าแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยดีกว่าเนาะว่ามีอะไรเนี่ยที่ทางเซิร์ฟเวอร์ global นำหน้าเซิร์ฟเวอร์เอเชียไปบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับผมก็เอาเป็นเรื่องของคลาสตัวละครก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะครับ ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเมื่อวานนี้ใช่ไหมน่าจะมีการปิดอัปเดตนะครับผมแล้วก็ทำการปลดล็อกการอัปเกรดคลาสตัวละครขึ้นเป็นคลาสที่ เก้า เรียบร้อยนะครับ ซึ่งผู้เล่นที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์แรกๆเนี่ยก็น่าจะทำการเลื่อนขั้นกันเรียบร้อยแล้วอะเนาะแต่ว่าตอนนี้นะครับในเซิร์ฟเวอร์ global ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยก็ใกล้จะปลดล็อกคลาสระดับ Master หนึ่งแล้วเช่นเดียวกันนะ ซึ่งก็น่าจะใช้ระยะเวลาอีกไม่เกิน สอง สัปดาห์เนาะ ส่วนของเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะครับก็น่าจะใช้เวลาอีก หนึ่งถึงสอง เดือนเลยทีเดียว ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าผมทำการอัปเกรดขึ้นเป็นระดับ Master ขั้นที่ หนึ่ง เมื่อไหร่เนี่ยผมจะมาทำคลิปรีวิวให้ดูกันคร่าวๆแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับผมสำหรับระยะเวลาในการอัปเกรดนะครับหรือว่าระยะเวลาในการปลดล็อกการอัปเกรดขึ้นระดับ Master หนึ่งเนาะก็ทั้งหมด สองร้อยสามสิบเก้า วันนะครับผม สองร้อยสามสิบเก้า วันนี่ประมาณกี่เดือนนะ ก็เกือบเกือบแปดเดือนเลยนะ เจ็ด เดือนกว่าๆนะครับผม โอเคนะครับผมต่อมาเนี่ยก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับระบบ skill เอลที่อยู่ในช่องตรงกลางนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันนะครับผม ก็คือระบบ skill เอลเนี่ยมันก็เปิดให้ใช้งานมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะ ของทางเซิร์ฟเวอร์เอเชียเนี่ยก็เปิดให้ใช้งานกันแล้วเนาะ เพียงแต่ว่ามันก็จะมีช่องตรงกลางนะครับผมตรงนี้เนี่ยที่ยังไม่เปิดให้ใช้งานนะครับ แต่ผมคิดว่าพอทำการอัปเกรดขึ้นไประดับคลาสเก้าแล้วเนี่ย ระบบตรงนี้ก็น่าจะเปิดให้ใช้งานได้แล้วนะครับ ซึ่งสำหรับ skill ตรงนี้นะครับ เราก็ได้มาจากการสุ่มกาชา skill นะครับผม นี่เราก็กดสุ่มตามปกติเลยนะ โดยปกติแล้วนะครับ ทุกครั้งที่เราสุ่มกาชาตรงนี้เนี่ยนะครับผม มันจะมีโอกาสที่เราเนี่ยจะได้รับไอเทมจิ๊กซอว์สีส้มนะครับ แต่ว่าถ้า skill นะครับ ช่องตรงกลางเปิดให้ใช้งานแล้วเนี่ย เวลาที่เราสุ่มนะครับ จะมีโอกาสได้รับไอเทมจิ๊กซอว์สีเทาเนาะ ซึ่งไอเทมจิ๊กซอว์สีเทาเนี่ยเราก็จะใช้ทั้งหมด สิบห้า ชิ้นนะครับ เพื่อที่จะเอาไปทำการหลอมรวมให้เป็นถุง skill นะครับผม ก็เมื่อวานนี้นะครับ ผมก็ได้รับไอเทมจิ๊กซอว์สีเทาครบ สิบห้า ชิ้นพอดี ก็เลยเอาไปทำการหลอมรวมนะครับ แล้วก็ได้รับถุง skill มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับการหลอมรวมนะครับ ผมก็เข้าไปที่ระบบการหลอมรวมตามปกติเลยนะ นี่นะครับผมกดเข้ามานะ แล้วก็เลือกมาที่ฟังก์ชันที่สองนะครับผมนี่เห็นไหมปกติเนี่ยมันจะเป็นจิ๊กซอว์สีส้มเนาะจิ๊กซอว์สีส้มเนี่ยก็จะเป็น skill ใช้งานระดับสีส้มนะครับ ที่เป็นรูปดาบรูปโล่รูปหัวใจอะไรประมาณนี้นะ แต่ถ้าเป็นจิ๊กซอว์สีเทาอันนี้เนี่ยเราก็จะได้รับถุงสุ่ม skill มา ซึ่งมันก็จะเอาไว้ใส่ในช่อง skill ตรงกลางนั่นเองนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมลองใช้งานให้ดูแล้วกันเนาะเมื่อวานเนี่ยผมก็ทำการหลอมรวมมาแล้วนะครับอ่ะหลังจากเปิดใช้งานนะครับผมมันก็จะสุ่ม skill มาให้เรานะ โอ้รู้สึกว่ารอบนี้จะได้เป็นสีม่วงหรือเปล่า อ๋อ เป็นระดับสีส้มนะครับ เพียงแต่ว่ารูปข้างในเนี่ยมันเป็นสีม่วงเนาะ <laughs> ผมก็ตกใจนะครับ นึกว่าอยู่ดีๆก็ได้ระดับสีม่วงมาเฉย กว่าจะเก็บได้ครบ สิบห้า ชิ้นตั้งนานนะ นี่นะครับ หลังจากที่เราได้มาแล้วนะครับ ผมก็สามารถเอามาใส่ให้กับเอลตัวที่เราต้องการจะใช้งานได้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมเอามาใส่โยดาบ้าคลั่งเลยแล้วกันเนาะ นี่นะครับผม ถ้าเป็นระดับสีส้มแบบนี้เนี่ยเรานะครับก็สามารถทำการอัปเกรดนะครับผมได้สูงสุดอยู่ที่เลเวล แปดสิบ เลยนะ ว่าแล้วเนี่ยไหนๆก็ใส่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำการอัปเกรดเลยแล้วกันเนาะ พลังที่เพิ่มขึ้นมานี่ผมว่าก็น่าจะหลักหมื่นอยู่เหมือนกันนะ ถ้าสมมุติว่าเราอัปเกรดถึงระดับ แปดสิบ เนาะ แต่รู้สึกว่าหินผมน่าจะไม่พอมั้ง <laughs> น่าจะได้สักประมาณ เจ็ดสิบ กว่าๆนะครับผม นี่ก็ได้ประมาณเลเวล เจ็ดสิบสอง นะครับ พลังก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะ อันนี้ก็เป็น status นะครับผมต่างๆที่เพิ่มขึ้นมา มีทั้งแบบเป็นตัวเลขกลมๆ และเพิ่มแบบเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าของเซิร์ฟเวอร์เอเชียเนี่ยก็น่าจะเปิดให้ใช้งานแล้วนะครับ แต่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ากว่าจะได้มาแต่ละชิ้นเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาประมาณ สอง เดือนเลยนะครับผม อย่างว่าเนาะเราเป็นผู้เล่นสายฟรีเนี่ยก็ต้องใจเย็นๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็หามาได้ทั้งหมด สอง ชิ้นแล้วนะครับผม ก็น่าจะค่อยๆเก็บสะสมเพื่อเอามาใส่ตัวที่ สาม ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เรานะครับผมดูเกี่ยวกับ skill ใช้งานของเอลไปแล้วเนาะ ต่อมาเนี่ยเราก็ยังคงอยู่กันที่ระบบเอลนะครับผม สำหรับในเซิร์ฟเวอร์เอเชียตอนนี้นะครับก็ได้ทำการอัปเดตเอลเซตใหม่กันเข้ามาแล้วนะครับ นั่นก็คือเซตลูกเทพนั่นเองนะครับผม ซึ่งก็มาพร้อมกับกิจกรรมสะสมการสุ่มกาชาพอดีเลยนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยใครที่เก็บตั๋วกาชาเอาไว้ ก็ได้เวลาจัดหนักจัดเต็มกันแล้วนะครับผม ก็ขอให้สุ่มได้ตัวที่ต้องการนะนะ <laughs> แต่สำหรับในเซิร์ฟเวอร์ global นะครับผมก็ไม่ได้น้อยหน้าเช่นเดียวกันนะ เพราะว่าในเมื่อเซิร์ฟเวอร์เอเชียเนี่ยมีการอัปเดตนะครับผมเอลเซตใหม่เข้ามา ทางเซิร์ฟเวอร์ global นะครับก็มีการอัปเดตเอลนะครับระดับ เอส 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 เข้ามาเช่นเดียวกันนะ นั่นก็คือเจ้าเอลโพไซดอนตัวนี้นั่นเองนะครับ สำหรับรายละเอียดความสามารถนะครับของเอลตัวนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ได้หาข้อมูลเลยนะ แต่มั่นใจเลยว่ามันต้องเก่งแน่นอนเลย เพราะว่าเป็นเอลระดับสีแดง และที่สำคัญนะครับ ดูเหมือนว่าจะเอาไปเชื่อมความสามารถกับเอลตัวอื่นๆได้ด้วยนะครับผม ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมลองหาข้อมูลก่อนแล้วจะมารีวิวให้ดูกันนะครับ นี่นะครับเห็นไหมเนี่ยมันจะมีคล้ายๆเส้นขีดเชื่อมโยงนะ สามารถเอาเอลมาใส่เพิ่มได้อีกหนึ่งตัวเนาะทั้งที่เจ้าเอลตัวนี้เนี่ยมันเป็นระดับ เอส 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 นะครับ แต่ว่าพอกดเข้ามาดูเนี่ยมันขึ้นเป็นระดับ เอส อาร์ เฉยเลยนะครับผม ซึ่งระบบตรงนี้นะครับผมก็ได้เข้าไปส่องของทางเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันแล้วนะ ถ้าเป็นเอลระดับสีแดงเนี่ยตอนนี้ก็ยังมีแค่โพไซดอนอยู่อย่างเดียวนะครับผม ยังไม่มีระดับสีแดงตัวอื่นเพิ่มมานะ ส่วนเอลระดับสีส้มเนี่ยของไต้หวันก็มีเพิ่มมาอีกประมาณ สามถึงสี่ ตัวเนาะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวว่างๆเนี่ยผมจะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ เอาละครับสำหรับเรื่องต่อมาเนี่ยก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับสายอาชีพของตัวละครนะครับผมสำหรับในตอนนี้นะครับทางเซิร์ฟเวอร์ global นะครับผมก็ได้ทำการอัปเดตตัวละครสายอาชีพใหม่เข้ามาแล้วนะ นั่นก็คืออาชีพ Paladin นั่นเองนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะย้ายไปเล่นแน่นอนนะ ถึงแม้ว่าจะเสียดายความน่ารักของน้อง summoner แต่ว่าก็อยากจะลองอาชีพใหม่ๆดูบ้างเนาะอยากรู้ว่ามันเก่งยังไง และถ้าเกิดว่าถ้าไม่ถูกใจเนี่ยก็ค่อยย้ายสายกลับมาเล่น summoner เหมือนเดิมก็ได้นะครับ และสำหรับอาชีพ Paladin นะครับก็อย่างที่เราเห็นเลยนะ จะมีให้เลือกเล่นแค่ตัวละครคลาสผู้หญิงอย่างเดียวเท่านั้น น่าเสียดายนะครับที่ไม่มีคลาสผู้ชายให้เล่นบ้างเลยเนาะหรือว่าอาชีพต่อไปที่จะมาเนี่ยอาจจะเป็นตัวละครคลาสผู้ชายก็ได้นะ ยังไงก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟแม่อย่างไต้หวันเนี่ยตอนนี้ก็ยังมีถึงแค่อาชีพ Paladin เท่านั้นนะ ยังไม่มีการอัปเดตตัวละครสายอาชีพใหม่เข้ามาเพิ่มเลยนะครับผม เอาละครับ ต่อมาเนี่ยเราก็มาถึงกันที่เรื่องสุดท้ายเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่ผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่มีการอัปเดตตัวละครสายอาชีพใหม่เข้ามาเนี่ย ก็จะมีการปรับ balance skill ของตัวละครสายอาชีพต่างๆด้วยเช่นเดียวกันนะ ซึ่งในรอบนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ มีการปรับเปลี่ยนความสามารถของ skill ทุกสายอาชีพเลย ไม่ว่าจะเป็นนักดาบ นักเวท นักธนู นักฆ่า หรือแม้แต่น้อง summoner เนี่ยก็มีการปรับ balance skill ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งแต่ละสายอาชีพเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนอะไรไปพอสมควรเลยนะ ผมก็ได้แปลมาให้ทุกคนได้รับชมกันแบบคร่าวๆแล้วนะครับ แต่ว่าการแปลของผมเนี่ยมันก็ได้มาจากระบบ Google Translate นะ ก็อาจจะมีแปลแบบงงๆกันบ้างนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นภาพให้ดูแบบทั้งภาษาไทยแล้วก็แบบภาษาอังกฤษเลยนะ เผื่อว่าใครที่อ่านแบบภาษาไทยแล้วสับสนกับคำแปลเนี่ยจะได้ลองเอาไปเรียบเรียงใหม่ได้นะครับผม ว่าแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อาชีพนักดาบกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผม นี่นะครับผมสำหรับอาชีพนักดาบเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนอยู่พอสมควรนะ มีการปรับอยู่หลาย skill เหมือนกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันดีขึ้นหรือว่าแย่ลงนะ ยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาเนี่ยก็เป็นของอาชีพนักเวทนะครับผมสำหรับอาชีพนักเวทเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็มีอยู่หลาย skill เหมือนกันนะครับผม อาจจะเก่งขึ้นหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ โอเคนะครับ ต่อมาเนี่ยเป็นของอาชีพนักธนูนะครับผมสำหรับอาชีพนักธนูเนี่ยในเมื่อ patch ที่แล้วใช่ไหมที่มีการปรับ balance เนี่ยก็ทำให้อาชีพนักธนูเนี่ยเก่งขึ้นมาแบบมากๆเลยนะครับ เอาไปสู้คนก็เก่งนะครับ เอาไปสู้บอสก็เก่งนะครับ แต่ว่าในรอบนี้เนี่ยก็มีการปรับ balance อีกเช่นเดียวกัน ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเก่งขึ้นหรือว่าแย่ลงนะครับผม โอเคนะครับ ต่อมานะครับผมก็เป็นอาชีพนักฆ่านะสำหรับอาชีพนักฆ่าเนี่ยก็มีการปรับ balance ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมก็มีอยู่แค่ประมาณสองหัวข้อเท่านั้นเองนะครับ ตามภาพที่เห็นเลยเนาะ โอเคนะ แล้วก็มาถึงอาชีพสุดท้ายนะครับ ก็คือน้อง summoner นะครับสำหรับน้อง summoner เนี่ยก็คล้ายๆกับอาชีพนักฆ่าเลยนะ มีการปรับ balance skill แค่สองหัวข้อเท่านั้นเอง ก็ไม่แน่ใจว่าจะเก่งขึ้นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไอ้พวกรายละเอียดตรงส่วนลึกตรงนี้เนี่ยบอกตรงๆว่าผมก็ไม่ค่อยได้เจาะลึกเท่าไหร่นะ ยังไงนะครับ ใครที่ได้ลองอ่านนะครับ แล้วก็ได้ทำความเข้าใจการปรับ balance ต่างๆ แล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะ ว่าแต่ละอาชีพเนี่ยอาชีพไหนเก่งขึ้นบ้าง หรือว่าอาชีพไหนแย่ลงบ้างนะครับผมก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันความรู้กันไปเนาะ โอเคนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะสำหรับคลิปรีวิวเกี่ยวกับรายละเอียดสิ่งต่างๆ ที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์เอเชียในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะช่วยทำให้ทุกคนที่เข้ามารับชม สามารถวางแผนการเล่นต่างๆ ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ หากมีข้อมูลอะไรที่ผมแนะนำผิดพลาดไป ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ขออย่างเดียวคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอ และถ้าใครนะครับอยากจะสนับสนุน Channel Free to Play ก็สามารถทำได้โดยการกดปุ่มติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่ง เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ และสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวก่อนแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับ